สวัสดีครับ กระผม นายณัฐวุฒิ ยิ้มอิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัย จะออกมาอ่านบทร้อยแก้วเรื่อง ทำทำด้วยมือ จากหนังสือร้อยเรื่องในรอยจำของอริยาจินตพานิชการ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทรงงานแทบจะทุกพื้นที่ พระพระราชทานสัมภาษณ์ในรายการวิทยุพูดจาประสาช่างทางสถานีวิทยุจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเน้นเรื่องของการคิดและทำด้วยตนเองอย่างมาก การที่ท่านใช้งานต่างๆ ก็ทราบว่าท่านไม่ต้องการบริการจากเราเท่าไหร่ แต่ท่านพยายามสอนให้รู้จักทำอะไรด้วยตนเอง ตอนนั้นท่านให้ตำราเกี่ยวกับแหล่งน้ำเป็นภาษาอังกฤษให้มาแปลเป็นภาษาไทย พอดีมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นวิศวกรมาเจอเข้า บอกว่าโธ่เอ้ย แปลให้แป๊บเดียว ง่ายนิดเดียว เขาแปลเสร็จพิมพ์เสร็จเรียบร้อย ไปถวายให้ได้ แทนที่จะได้ดีที่หางานมาถวาย ทำเสร็จ กลับโดนกริ้วว่า รู้สึกว่าจะมีบุญเกินไปหน่อย มีบุญในทางไม่ดี ระวังอีกหน่อยจะไม่มีบุญ คือท่านต้องการให้ทำด้วยตัวเอง ไม่ใช่ว่ามีบุญพอทำอะไรมีคนมาช่วยตลอดเวลา เพราะท่านเองทำทุกอย่างด้วยมือ การทำอะไรด้วยมือได้ ไม่ใช่หมายความว่ามือทำเอง มันมาจากสมอง สมองสั่งให้มือทำจึงจะทำได้ งานช่างคืองานที่ผนวกกันระหว่างสมองกับมือ เพราะฉะนั้น ต้องทำเองขีดเอง ลูบคลำมันไป แล้วมันจะได้จากมือที่ลูบคลำ จากตาที่ดู ย้อนกลับมาสมองทำให้คิดอะไรขึ้นมาได้ บทร้อยกรองเพลงชาติ จากหนังสือรวมบทกลอน ดอกไม้ใกล้หมอน ของนภาลัยสุวรรณธาดา ธงชาติไทย ไกวกวัดสะบัดพลิ้ว แลริ้วริ้วสลับงามเป็นสามสี ผ้าผืนน้อยบางเบาเพียงเท่านี้ แต่เป็นที่รวมชีวิตและจิตใจ ชนรุ่นเยาว์ ยืนเรียบระเบียบแถว ดวงตาแน่วนิ่งตรงธงไสว ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ฟังคราวใดเลือดซ่านพล่านทั้งสวง ผืนแผ่นดินถิ่นนี้ที่พำนัก เราแสนรักและแสนจะแหนหวง แผ่นดินไทยไทยต้องครองทั้งปวง ชีพไม่ล่วงใครอย่าล้ำมาย่ำยี เธอร้องเพลงชาติไทยมั่นใจเหลือ พลีชีพเพื่อชาติที่รักทรงศักดิ์ศรี เพลงกระหึ่มก้องฟ้าก้องทาตรี แม้ไพรีได้ฟังยังถอนใจ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งไทยร้าวใจเหลือ คือเลือดเนื้อเป็นหนอนคอยบ่อนไส้ บ้างหากินบนน้ำตาประชาไทย บ้างฝักใฝ่ลัทธิชั่วน่ากลัวเกรง ทุกวันนี้ศึกไกล ยังไม่ห่วง แต่วันซวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเอง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง